สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่กันที่สยามนะคะ วันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆทุกคนเนี่ยไปดูกล่องสุ่มแบรนด์ใหม่ที่เผื่อใครหลายๆคนแบบอาจจะเบื่อ Pop Mart เนาะ แบรนด์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจนะคะ นั่นก็คือ Pony on Wheel นั่นเอง นี่ Pony on Wheel
เราต้องรอเครื่องดื่มในร้านใช่ไหม
ใช่ ใช่ ถูก อันนี้หมดแล้ว โซเอา แซ่บมาก ยังมีอยู่กล่องละ 480 แต่หนูเอามาดูอันนี้ น้องคนนี้อ่ะ น้องโซเอาแล้วอ่ะ ที่เขา collab กับดีเซลอ่ะ น้องหมดแล้วอ่ะ 590 1,690 ใช่ไหม หมูลูลูว่ามี แต่หมูลูลูหมด อันนี้อะไรไม่รู้ น่ารักดี มันดูเยอะอะ มันดูตัวใหญ่ เฮ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ อันนี้น่า แต่ไม่รู้เท่าไหร่เขาไม่ติดราคา
นี่ไง
อ๋อ 380 เขาติดค่ะราคาแต่ไม่เห็น สุดๆ สวยมาก 4599 สวยเนอะ
อืม
น้องชื่อโดโลเลสปะ สวยมาก น่ารักอะเนี่ย
อืม
ดูดิ น่ารักดี น่ารัก น่ารักมาก เออ นี่ก็น่ารัก กันดั้มก็มีนะทุกคน กล่องจุ่ม
นี่อันนี้
เออ น่ารักมาก นี่ ชิง ไม่กันนี่แม่ เสือร้องหกปี เอาจริงๆ เสือร้องหกปี เป็นเสือแต่เกิดมาอ้วน น่ารักมากอ่ะ อันที่เป็นหนูกระต่ายนี่น่ารักมาก ไม่รู้เหมือนกันแต่น่ารักดีอันเนี้ย
แบเบบี้อะไรเบบี้
น่ารักดี เท่อะมันออกแนวเท่อะ
ใช่นี่อ๋อตัวเดียวกัน
ก็ตัวเดียวกัน นี่นี่นี่
ปีศาจเด็กเหรอ
ไม่ต้องถอยไปเว้ยมันมีตัวใหญ่ข้างบน
ปีศาจเด็ก
วิ มีเป็ดด้วยอ่ะ วิแต่อันนี้หนักๆนะ น่ารักอะซีเข็ดเปล่าตัวหนักๆอ่ะ เข้าข้างตัวเองวะ น่ารักอ่ะทุกคน ของเขามีเยอะมาก
อุ้ย อุ้ยนักเท่นักร้องนักร้องนักกระถิง
อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารัก
อืม
อันนี้แบบ แมสใช่ไหม คนเล่นเยอะปะ เราก็ไม่รู้เหมือนกัน เสื้อก็มีนะทุกคน น่ารักมาก ไม่ได้มีแต่กล่องสุ่ม
สวย
จูจูสึ790สุคุนะเทเวอร์ นี่กล่องจูจูสึ โอ้ยหมอมีอะเอาอันนี้ไปวางที่บ้านปะ
อืม
เวอร์มากตลกอ่ะ อันนี้กล่องนี้ตลกอ่ะ
กวักกวักจนกล้ามขึ้นป่ะ
เออ อันนี้ก็น่ารัก คือแบบเป็น feel แบบ
อุ๊ยอันนี้เออใช่มีจริงๆในจริงใช่ใช่
เทพเจ้า ใส่ชิงเอียะไง กวนอู
ใช่ไม่ได้มาเล่นๆนะคะ
ถูก มูมาแบบมูมู
ใช่ใช่สายมู
แต่น่ารักอ่ะ
นี่ก็น่ารักเนาะ
เจ้าหญิงดิสนีย์มันหมดแล้วไง แต่มันน่ารักนะงานเนี้ยอยากได้มากเลยอะ แต่หมดแล้ว อันนี้เอออันนี้ก็น่ารัก
อันเนี้ยน่ารัก
น่ารักดี อันนี้ก็น่ารัก หมูลูลูก็มี น่ารักมาก ใน Pop Up Store ก็จะมีของอยู่เยอะมาก เป็นแบบว่าเป็นเสื้ออะไรเงี้ย อันนี้น่ารักดี หมวก หมวกเท่อะ เนี่ย หมวกเท่ดี
อุ๊ย
เท่าไหร่อะ ดูราคาให้หน่อย อ๋อนี่ไง
หมวก 870
หมวก870เสื้อ1,070 บาท มีลมอุ้ยอันนี้น่ารักเป็นขอบ
อืมใช่
เป็นขอบน่ารักมาก อันนี้ก็จะเป็นกล่องสุ่มใช่ไหมทุกคน ราคาเท่าไหร่อ่ะ 471 บาท อุ้ยอันนี้น่ารักมาก 1,391 อุ้ยหนักอยู่นะ ไม่มีป้ายห้ามจับใช่ไหม นี่น่ารักอ่ะ เป็น Sheep and Bear
อันนี้น่ารัก
อุ้ยอันนี้เหมาะกับแม่ไหมโอลิมปิก
จ้ะ
ไม่มีแบตอะไม่มีพี่วิว
อืม
ไม่สิไม่พี่ วิว
ไม่มีวิว
อันนี้ก็น่ารักดีนะอ๋อมันคืออันนี้ใช่ไหม
ใช่ไหมใช่
Yes sir อ๋ออยู่นี่ น่ารัก แล้วก็อันนี้เป็นที่ ยกน้ำหนักเมื่อกี้ มีหลายตัว เหมาะกับโอลิมปิกตอนนี้สุดๆ อันนี้น่ารักอ่ะ เป็นแบบ Happy Birthday ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ 1,231 บาท น่ารักมาก
อันนี้ก็น่ารัก
อันนี้คืออันนี้ก็น่ารักอ่ะ เป็น เหมือนมีขี้มูกอ่ะ น้องไม่สบายหรือน้องเป็นหวัดอะเปล่า ตัวนี้น่ารัก นี่ก็น่ารัก น่ารักหมดเลย อันนี้2,000น่ารัก
จับดูดิ บีบดู
น่ารักดี
ต้องเป็นที่บริหารมือไหมใช่ไหม
ไม่รู้ สกุชชี่หรือเปล่า
อ่าใช่ที่
น่ารัก เท่าไหร่ ราคาอยู่นู่นจ้ะ หนู
ไหน อ๋อ600 610 บาท
หมูใหญ่มาก
ถ้าที่ใส่เอาแขนใส่ได้นะ
น่ารักอ่ะ อันนี้ก็น่ารัก อันนี้ก็น่ารักอ่ะ อันนี้น่ารัก
จริงๆน่ารักไปหมด
เออ เท่าไหร่อ่ะ 867 บาท อ๋อ แล้วก็มีอันนี้ไง เหมือนอันนี้ออกใหม่ปะ น่ารัก เป็นกล่องสุ่ม feel แบบ ocean น่ารักมาก สำหรับใครที่ถามน้องคนนี้ที่แบบเป็นตัวฮิตเนอะ เหมือนจะไม่มี อาจจะเพราะเรามาแบบวันท้ายๆเราก็ได้ แต่ว่ามีน้องคนนี้แทน น่ารัก อันนี้ก็ยังมีอยู่ น่ารักมากทุกคนดูดิ ทุกคนมี card holder ด้วยอ่ะ เป็นหมูน่ารักอ่ะ น่ารักมาก อันนี้ก็น่ารัก เป็นแบบสติกเกอร์ รักดี